สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโจในวิชาการงานอาชีพนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องงานช่าง คุณครูมีคลิปวิดีโอเรื่องความหมายและประเภทของงานช่าง มาให้นักเรียนได้ศึกษาด้วยนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปให้จบ แล้วนักเรียนจะเข้าใจความหมายและประเภทของงานช่างค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เรามาเรียนในรายวิชางานช่าง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ หัวข้อที่เราจะเรียนคือ เรื่องประเภทของงานช่าง เรามาดูความหมายของงานช่าง หมายถึง งานประกอบ ติดตั้ง บำรุงรักษา และซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างสิ่งของเครื่องใช้ และอาคารสถานที่ต่างๆ งานช่างมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนเรา เพราะในชีวิตประจำวันเราต้องใช้สิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นผลผลิตของงานช่าง การมีความรู้ทางด้านงานช่างทำให้เราสามารถประกอบ ติดตั้ง บำรุงรักษา ซ่อมแซม หรือผลิตสิ่งของเครื่องใช้ง่ายได้เอง และช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ประเภทของงานช่าง 1. ช่างไฟฟ้า ทำงานเกี่ยวกับการประกอบ ติดตั้ง ซ่อมแซม บำรุงรักษา และผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า หลอดไฟฟ้า เดินสายไฟทั้งภายในและภายนอกอาคารบ้านเรือน 2. ช่างประปา ทำงานเกี่ยวกับการประกอบ ติดตั้ง ซ่อมแซม บำรุงรักษา และผลิตเครื่องใช้เกี่ยวกับน้ำ เช่น ท่อน้ำ ก๊อกน้ำ เครื่องสุขภัณฑ์ 3. ช่างไม้ ทำงานเกี่ยวกับการประกอบ ติดตั้ง ซ่อมแซม บำรุงรักษา และผลิตเครื่องใช้ที่ทำจากไม้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ เตียงนอน ประตู หน้าต่าง ไม้แกะสลัก 4. ช่างโลหะ ทำงานเกี่ยวกับการประกอบ ติดตั้ง ซ่อมแซม บำรุงรักษา และผลิตเครื่องใช้ที่ทำจากโลหะ เช่น รั้วบ้านที่เป็นเหล็ก ชั้นวางของที่ทำจากอลูมิเนียม 5. ช่างปูน ทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้าง อาคาร บ้านเรือน และสถานที่ต่างๆ 6. ช่างสี ทำงานเกี่ยวกับการตกแต่งอาคารบ้านเรือน สถานที่และสิ่งของเครื่องใช้ให้มีสีสันสวยงาม สำหรับวันนี้บทเรียนก็จบลงแล้วนะครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากดูคลิปจบแล้ว เข้าใจความหมายและประเภทของงานช่างกันไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจ ให้นักเรียนดูได้อีกนะคะ สามารถดูได้หลายๆรอบเลย ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว คุณครูมีใบงานให้ทำค่ะ วันนี้ให้นักเรียนบอกว่า งานช่างมีกี่ประเภท จากที่เราได้เรียนมานะคะ เขียนบอกแค่ประเภทของงานช่างเท่านั้น ไม่ต้องเขียนความหมายให้ยาวนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ